เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Mazda 2 คันนี้นะครับ 1.3C รถปี 2022 กับเลขไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นเองนะครับ ออกห้างป้ายแดงเนี่ย 600,000 นะครับคุณผู้ชม มามือ 2 ตอนนี้ครับ รถใช้แค่ 2 ปี ตอนนี้เหลือแค่ 399,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 6,000 กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้หน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยทุกอย่างก็มีมาให้ครบจบเรียบร้อยแล้วสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังรอคอยอยู่นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาด สวัสดีครับ สวัสดี FC และคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเซลเบียร์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราอาจจะมาแบบแปลกแหวกแนวหน่อยนะครับกับเจ้า Mazda 2 นะครับ 1.3C รถปี 2022 นะครับกับเลขไมล์แค่ 20,000 โลเท่านั้นนะครับออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้เหลือแค่ 399,000 บาทเท่านั้นเองฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากดูตัวรถรอบคันผมบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดมาครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นสภาพที่ยังไม่ได้เก็บแบบ 100% นะครับแต่โดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับไฟหน้าเนี่ยจะได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับหล่อๆสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าเนาะก็เดิมนะครับสันเหลี่ยมคมทุกอย่างมีให้เห็นแบบชัดเจน ในส่วนของกระจังด้านหน้าก็จะตกแต่งเป็นสี piano black นะครับในส่วนของเลขทะเบียนเนี่ยพี่ๆได้ตามนี้เลยนะครับ 4876 กรุงเทพมหานคร ในส่วนของตรงนี้นะรอยต่อรถก็แน่นๆแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับพี่ๆในส่วนของล้อแม็กนะครับก็ได้มาเดิมๆจากศูนย์นะครับพี่ๆลายนี้เลยนะครับมาพร้อมกับดิสเบรกเฉพาะด้านหน้านะครับในส่วนของดิสเบรกนะถือว่าสวยมากๆนะครับซุ้มโช้คนี่ให้ดูนะครับโช้คเดิมแท้นะครับจากศูนย์ ตรงนี้ถือว่าสวยนะครับกระจกทั้ง 6 บานก็เป็นกระจกเดิมแท้ของ Mazda นะครับไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสไหม นะครับ สวยมากๆคันนี้มาพร้อมกับ กระจกมองข้างนะครับเปิดปรับปิดแบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกันสาดให้ด้วยนะครับคันนี้สันเหลี่ยมคมนะครับด้านข้างถือว่ามีให้เห็น ชัดเจน นะครับในส่วนของมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นเซ็นทรัลล็อกให้สำหรับผู้โดยสารคู่หน้านะครับผมอันนี้ก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับในส่วนของตรงนี้แต่กุญแจอยู่ที่ผมพอดี ก็จะเป็น central lock ให้นะครับ ก็จะล็อกอัตโนมัติเลยสำหรับคันนี้ นะครับ ส่วนภายในเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ สีน้ำตาล สวยๆแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเราเข้าไปข้างในเนี่ย เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของโครงสร้างด้านนอกก่อนนะครับพี่ๆ ให้ดูในส่วนของ น็อตซอกประตู นะครับ ฝั่งด้านซ้ายก่อนหัวน็อตเนี่ยเดิมๆไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาเลยเนี่ยพี่ๆ ในส่วนของหัวน็อตตรงนี้นะ เดิมทุกจุดนะครับ สปอตเม็ดอาร์คมีให้เห็นเบิร์นไดทางขึ้นก็นี่ ครับเส้นโครเมียม โลโก้ Mazda 2ตรงนี้เดิมๆจากศูนย์นะครับ สวยมากๆ ในส่วนของ น็อตเสาบีนะครับ เห็นไหมพี่ เขามีโค้ดมีอะไรอยู่ครบนะครับน็อตเสาบีก็ไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยมีการงัดแงะแกะเกาเลย ในส่วนของน็อตเสาบี ถือว่าโครงสร้างเนี่ยสวยมากนะครับ ในส่วนของโครงสร้างรอบคัน ตรงนี้คือสวยมากๆเนี่ยพี่ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนถ่ายคลิปนี่ ตรงนี้สปอตเมดอาก็ ขึ้นมาให้เห็นนะครับ แบบชัดเจนเลยในเรื่องของโครงสร้างนะครับ มาดูในส่วนของแผงประตูฝั่งคนนั่งข้างกันบ้างนะครับ ก็จะตกแต่งเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็หุ้มด้วยผ้า นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยตรงนี้ก็เป็นลายคาร์บอนเคบ้านะครับพี่ๆสวยมากนะครับสำหรับดีไซน์ถือว่า เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันนะครับ ผมก็เลยอยากเอามาจับรีวิวให้หน่อยเนาะก็เป็น segment ที่ไม่ได้แตกต่างจากยาริสหรือว่า Vios อะไรสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ Mazda ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้เนาะก็เลยขออนุญาตจับมาถ่ายรวมให้ นะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับสปอตเมนอาร์คไม่เคยมีการชนด้านข้างมานะครับ ให้ดูเลยสปอตเมนอาร์ค ตรงนี้นะครับ ยางซีลทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่ ในส่วนของตรงนี้ นะครับ ประตูทุกบานนะครับ ไม่เคยมีการถอดเปลี่ยนนะครับ ถ้าประตูคันไหนเคยถอดเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งแน่นอนในคลิป แจ้งเลย นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจคันนี้นะ ผมบอกเลยว่าอาชีพเนี่ยขออยู่มารายได้ 15,000นะถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็สามารถออกรถคนเดียวได้แบบไม่โดนคนค้ำแล้ว นะครับพี่ๆสำหรับคันนี้ นะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ แต่เดี๋ยวผมพาดูภายในห้องโดยสารเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะมืดเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูในส่วนของแผงประตูนะครับ ของผู้โดยสารตอน 2 บ้าง นี่นะครับสวยมาก ลายเคบ้าคาร์บอนเนาะตรงนี้สวยจริงๆนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนี่ ประตูเดิมแท้นะครับ ไม่เคยมีการถอดเปลี่ยน นะครับ สวยมากสปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างยางซีลทุกอย่างอยู่ครบนะครับพี่ ในส่วนของโครงสร้างของ Mazda คันนี้นะ รถไม่เคยโดนชนข้างๆมานะครับ สำหรับคันนี้ให้ดูได้เลยในส่วนของโครงสร้างสปอตเม็ดอาร์ครอบคันคันนี้ไม่มีเลยนะครับพี่ๆสวยเดิมโรงงานมาก สำหรับคันนี้นะครับ สวยจริงๆมา ต่อที่ด้านท้ายนะครับด้านหลังเนี่ยก็หล่อๆแบบนี้มีเซ็นเซอร์มาให้4จุดนะครับบอกเลยว่าเวลาถอยหลังเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวจะไปชนอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของกล้องถอยด้วยนะครับว่าเซ็นเซอร์เนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับเวลาเราถอยรถนะครับแต่นี่ต้องบอกว่าดีจริงๆนะ สำหรับ Mazda ไฟท้ายก็โครงสร้างเดิมแท้นะครับจากศูนย์เลยในส่วนของไฟท้าย สวยมากๆมีไฟเบรกดวงที่3ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะหล่อนะครับสำหรับด้านท้ายเนาะเซ็นเซอร์มีมาให้4จุดนะครับเดิมๆจากโรงงาน สวยมากอ่ะ ผมขออนุญาตเปิดฝาโปร่งท้ายนะครับเปิดง่ายมาก ไม่ต้องใช้แรงสักเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของโครงสร้างนี่ น็อตนะพี่น็อตโครงสร้างเนาะน็อตฝาโปร่งท้ายเดิมๆนะครับไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาเลย สำหรับน็อตฝาโปร่งท้ายนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาไม่มีรอยงัดแงะแกะเกา นะครับสวยมากๆโครงสร้างเกรด A นะสปอตเมนาพวกนี้ยังมีเห็น แบบชัดเจนทุกจุดนะครับยางซีล สวยเดิมทุกจุดนะครับไฟท้ายนี่ ของไทยโคยโตะนะนี่เห็นพี่ๆเห็นไหมเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับหลายๆคลิปนะครับว่าไฟท้ายเนี่ย ก็จะเป็นของบริษัทของไทยโคยโตะนะครับเพราะเป็นบริษัทที่ผลิตไฟท้ายให้กับรถหลายๆรุ่นในไทยนะครับนี่ เดิมแท้ต้องของไทยโคยโตะเท่านั้น นะครับหัวน็อตไม่เคยมีรอยงัดแงะแกะเกานะครับตรงนี้ สวยมาก สำหรับ Mazda 2 คันนี้โครงสร้างผมเก็บให้หมดเรียบร้อยนะครับพี่ ใส่กริปนะครับ ไม่มีรอยเนี่ยแต่ไอ้ตรงเนี้ยผมต้องบอกก่อนเนาะที่วางของนะครับสามารถเอาออกได้นะถ้าพี่ๆคนไหนไม่ชอบนะครับหรือว่าต้องการที่จะพับเบาะผู้โดยสารตอนที่2เนี่ยโอเคมันเอาออกได้ นะครับจะได้ใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้ตรงนี้เนาะในส่วนของ ยางอะไหล่เนาะอันนี้ก็มีแผ่นรองยางรองมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับของเดิมจากศูนย์นะครับ แม่แรงนะครับ ปะยางทุกอย่างมีให้ครบแล้วนะครับสำหรับคันนี้ โครงสร้างสปอร์ตเมดอาร์ก็ ถือว่าชัดเจนนะ เดิมแท้หมดนะครับ สีเดิมโรงงาน ทีซีลมะพร้าวก็ยังมีให้เห็นอยู่ นะครับตามซอกตรงนี้เนาะ ยังพอมีซีลมะพร้าวให้เห็นอยู่นะครับถือว่าโอเคเลยสีมะพร้าวก็จะเป็นสีขาวสีเปลือกไข่นั่นเองนะครับพี่ๆก็พยายามดูกันนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าพี่ทุกคนเนี่ยดูได้อยู่แล้ว ในส่วนของซีลเนาะ โช้คอัพทุกอย่างก็ปกตินะครับไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันออกมานะครับพี่สปอตเม็ดอาร์คก็มีให้เห็นแบบชัดเจนหมดนี่ไฟท้ายก็ของไทยโคยโตะ นะครับนี่ ให้ดูเลยนี่ครับนี่ตรงนี้สปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ฝาโปร่งท้ายไม่มีการชนหนักมานะครับพี่ ชิ้นพลาสติกทุกอย่างยางซีลทุกอย่างอยู่ครบ ของเดิมหมด ในเรื่องของโครงสร้างนะครับเพราะว่าพี่ทุกคนเนี่ยดูคลิปผมเนาะผมก็ พาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับเป็นหลักอยู่แล้ว ในส่วนของตรงนี้ นะครับอ่ะ มาถึงผู้โดยสารตอน2นะครับเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลหล่อๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยขีดขาดนะ เดินด้วยด้าย stitching สีขาวนะครับต้องบอกว่าสวยมาก นะครับแต่ต้องดูแลรักษากันนิดนึง นะครับในความสวยของเบาะผ้าแบบนี้ ต้องดูแลรักษากันนิดนึงนะสีสวยจริงๆนะเป็นสีน้ำตาล ไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างฝั่งด้านขวานะครับว่ารถเคยชนด้านขวามาหรือเปล่านะครับ ให้พี่ๆดูเลยนี่เห็นไหมสปอตเมดอาร์คมีให้รอบคันนะครับนี่ ตรงนี้พี่ๆไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ นี่สปอตเมดอาร์คก็จะมีให้เห็นครบทุกคันเลยนะครับยางซีลทุกอย่าง อยู่ครบนะตรงนี้ ถือว่าสวยมากโครงสร้างเดิมแท้ ทุกจุดนะครับในส่วนของผู้โดยสารตอนที่2นะครับภายในห้องโดยสารก็ถือว่าสวยใสนะครับสะอาดมากคันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตู บานที่2ให้ดูในส่วนของน็อตเสาบีต่อฝั่งด้านขวานะครับหรือว่าฝั่งคนขับนั่นเองนะให้พี่ๆดูในส่วนของหัวน็อตนะครับไม่มีรอยงัดแงะแกะเกานะครับมา QC เนี่ยก็ยังเห็นอยู่เสียวขาวแบบนี้นะครับเวลาเราเข้าสู่เนาะตลอดเนี่ยมันก็จะมีเขาก็จะมา QC มาให้จุดเดิมๆซ้ำๆนะครับ แผ่นเพจทุกอย่างก็อยู่ครบเลย ในส่วนของแผ่นเพจมีให้เห็นแบบชัดเจนสติกเกอร์มกนะครับสติกเกอร์บอกเบอร์ลมยางทุกอย่างก็อยู่ครบนะคันนี้ โครงสร้างรอบคันเนี่ยให้ดูเนาะ รอบคันคันนี้นะถือว่าผ่านนะครับพี่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน หรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากจะดูรถเองก็สามารถมาดูได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่สาขาแรกตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก1นะครับแต่ผมบอกเลยนะว่าคันนี้ที่ผมมารีวิวเพราะว่าอะไรพี่ได้รถปี 22 แต่เรทผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับ เรทผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทแล้วราคาตัวรถแค่ 399,000 บาทผมก็เลยอยากจับมารีวิวให้พี่ๆได้ดูนะครับ สำหรับฝั่งคนขับนะครับปุ่ม motion control ก็จะได้ในส่วนของกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานออโต้1บานฝั่งคนขับกระจกมองข้างเปิดดับปิดแบบไฟฟ้านะครับสามารถปรับองศาได้เป็นเม็ดมะยมตรงนี้นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะ นี่แผงประตูฝั่งคนขับ สวยมากๆนะครับอ่ะ มาถึงนะครับภายในผู้โดยสารคนขับนะครับผู้โดยสารตอนแรกนะครับภายในก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลแบบนี้นะครับมีปีกผีเสื้อให้นิดหน่อยตรงนี้นะครับเบาะนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของเบาะ สวยมากๆคันนี้เก็บสภาพให้เหมือนจะแบบเกือบร้อยแล้วนะคันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวรถกันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ขออนุญาตให้ดูในส่วนของกุญแจอีกรอบหนึ่งสำหรับกุญแจ Mazda เนาะก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับสำหรับกุญแจนะค่อนข้างที่จะสวย มากๆนะครับของกุญแจ แต่ต้องไปเปิดฝาโปรงท้ายเองนะครับยังไม่ได้มีปุ่ม เปิดฝาโปรงท้ายมาให้ในส่วนของกุญแจนะครับ สำหรับปุ่มนะครับ Engine Start เนาะ Start Stop ก็อยู่ด้านในนะครับซ้ายมือตรงนี้เลยเดี๋ยวผมเหยียบให้ดูเลยนะครับเวลาเหยียบก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้ สวยมากนะครับอ่ะ มาต่อกันเลย นะครับสำหรับด้านในนะครับก็จะได้เป็นพวงมาลัยเนี่ยที่เป็นแบบ multifunction แบบนี้นะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับพี่ ตรงนี้ นุ่มๆเลยแล้วใหญ่มากตกแต่งสวยมากๆนะครับ สำหรับพวงมาลัยนะ ต้องบอกว่าสวย มากนะครับแล้วมาพร้อมกับไฟหน้านะครับที่เป็นออโต้ด้วยนะครับพี่ๆสำหรับไฟหน้านะเป็นออโต้ด้วยแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็ได้เป็นออโต้ด้วยสำหรับตัว C คันนี้นะครับ โดยรวมแล้วต้องบอกว่าสวยจริงๆในส่วนของโครงสร้างหรือว่าการออกแบบนะครับในส่วนของช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบวงกลมแบบนี้นะครับ ก็ดีไซน์มาคล้ายๆอัลติสเลย ในส่วนของตรงนี้เนาะ ใช้ได้นะครับโหมดก็มีนี่ stop นะครับโหมด stop นะหรือว่าโหมดรถดับเองเนาะเวลาติดไฟแดง นะครับก็มีมาให้ปุ่ม traction control ตรงนี้มีมาให้อยู่แล้วในรถปีใหม่ นะครับ แล้วมาเข้ามาถึงตรงกลางนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะตกแต่งค่อนข้างที่จะสวยนะ กราฟิกเหมือนจะเป็นลายคาร์บอนด้วยสีดำ นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าเนาะหน้าจอมีมาให้แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวเดิมหรือว่าปีเก่าเนี่ยหน้าจอมันยัง touch screen ไม่ได้นะแต่อันนี้คือ touch screen ได้เรียบร้อยนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับขออภัยด้วยมี navigator ให้นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้รองรับเนาะถ้าพี่อยากจะให้ตัวนี้รองรับต้องเข้าศูนย์แล้วไปซื้อมาเพิ่มนะครับ สำหรับตัว navigator นะต้องไปซื้อมาเพิ่ม นะครับอันนี้ถือว่าดีมากในส่วนของหน้าจอ touch screen นะครับเพราะว่าสามารถ touch screen ได้เรียบร้อยแล้วถ้าเป็นตัวเก่ายังไม่ได้ยัง touch screen ไม่ได้นะครับขยับลงมาข้างล่างนะครับมาพร้อมกับ Air Auto นะตรงนี้ตกแต่งได้ค่อนข้างจะพรีเมียมมากๆนะครับมาพร้อมกับลายคาร์บอนด้วยตรงนี้รอบคันตรงนี้ผมต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับมีที่วางของให้ตรงนี้มาพร้อมกับช่องเสียบ USB ให้2ช่องนะครับช่องเสียบอะแดปเตอร์ให้อีก1เนาะ ถือว่าครบนะครับพี่ๆ ในส่วนของตรงนี้ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบออโต้นะครับแล้วตรงนี้นะปกติช่องนี้นะครับจะเป็นเอาไว้เราไม่ได้มีกุญแจเนาะแล้วเราอยากเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจริงๆปกติเราต้องใช้กุญแจนะครับมาเสียบกดลงแต่อันนี้ไม่ต้องนะเขามีปุ่มกดลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของปุ่มนี้นะ เขามีมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเอากุญแจมาเสียบเพื่อกดลงนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยสำหรับตัว C นะครับในส่วนของโหมดสปอร์ตมีมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับสวยมากแล้วก็จะมีในปุ่ม control ตรงนี้ นะครับผมจะเรียกตรงนี้ว่ามิดมะยมเนาะ สามารถ เลื่อนได้เลยนี่ขออนุญาตให้ดูในส่วนของหน้าจอนิดนึงนี่ ปรับจากเม็ดมะยมได้เลยนะครับกดไปที่หน้า home เนาะ ก็กดได้เลยนะครับ Navigator นี่ก็กดจากตรงนี้ได้เลยแต่เครื่องคันนี้ยังไม่ได้รับรองเนาะต้องไปซื้อมาเพิ่ม นะครับ volume นี่ปรับจากนี้ได้เลย เครื่องเสียงค่อนข้างที่จะชัดนะ ในเรื่องของเบสในเรื่องของเสียงถือว่า ดีนะครับฟังแล้วนุ่มนุ่มหูมาก ในส่วนของคอนโซลตรงกลางก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับนิดหน่อยในส่วนของ option นะครับมีที่วางของวางแก้วน้ำให้ นะครับมีที่วางแก้วน้ำให้2ช่องที่วางช่องของนี่ด้านหลังเล็กนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ก็ใส่ขั้นได้ ตรงนี้อีก1ช่องก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับ ไฟก็สว่างมากนะครับเป็นไฟเหลืองแต่สว่างนะพี่ๆต้องมาดูคันจริงนะครับพี่ๆถึงจะเห็นเนาะว่ามันสว่างแค่ไหนนะครับม่านบังแดดสติกเกอร์นะครับทุกอย่างโอเคหมดเลยกันสากด้านบนไม่ได้มีรอยเจิมนะครับสำหรับ Mazda คันนี้ โดยรวมแล้วผ่านสภาพนี้ผ่านชัวร์ผ่านมากนะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งนิดนึงเนาะว่า Mazda 2เนี่ยตอนนี้ที่ผมนะครับมีแค่2คันเท่านั้นนะครับราคาเท่ากันตัว 1.3C นะครับเหมือนกันถ้าพี่ๆคนไหนสนใจเนาะก็รีบทักแชทมาได้เลยนะครับ แต่คันนี้ผมเห็นมันจอดอยู่เนาะใกล้ๆก็เลยขออนุญาตมาถ่ายให้พี่ๆนะครับแล้วก็ FC ของช่องยาริสผมได้ดูกันหน่อยนะครับ เผื่อมีพี่ๆคนไหนสนใจก็ inbox มาได้เลย นะครับเพราะว่าช่วงนี้ยาริสก็เข้ามาเยอะนะครับแต่ผมอาจจะไม่ได้รีวิวเนาะ สำหรับยาริสก็ขออนุญาต ไปรีวิวในส่วนของ Vios หน่อยอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า Vios ก็เข้ามาเยอะเช่นเดียวกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูภายในห้องเครื่องต่อเลยนะครับพี่ๆสำหรับเครื่องยนต์นะครับก็ตามนี้เลย Skyactiv นะครับตัว G นั่นเองสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะไม่ใช่ดีเซลนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ ให้ดูโครงสร้างกันเลยนี่ น็อตหัวกะโหลกนะครับพี่เดิมๆสปอตเบสอาร์คมีให้เห็นแบบชัดเจนรอบคันน็อตฝาโปร่งด้านล่างนะครับพี่ๆแล้วก็ด้านบนมีให้เห็นนะครับแบบชัดเจนสวยมากโครงสร้างเดิมแท้ คันหน้านะครับ สีเท่ากันหมดเลย ไฟหน้าก็เดิมนะครับไฟหน้าเดิมไม่เคยเปลี่ยนในส่วนของไฟหน้านะ ชิ้นพลาสติกทุกอย่างเดิมแท้หมดกิ๊บล็อกนะครับ สติกเกอร์ ไม่มีตำหนิไม่มีบิ่นนะไม่มีรอยแตกนะครับ สวยมากในส่วนของโครงสร้างโดยรวมนะคันนี้ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วว่าผ่านจริงๆนะครับน็อตหัวกะโหลก ทั้งซ้ายแล้วก็ขวามี mark QC อยู่ให้เห็นแบบชัดเจนรอยซีลนี่ก็ตรงนี้เลยนะครับพี่เห็นขาวๆแบบนี้เนาะเป็นรอยซีลเดิมๆจากศูนย์รถทุกคันก็ต้องมีนะครับในส่วนของรอยซีลนะ น็อตฝาโปร่งด้านล่างด้านบน ตรงนี้ถือว่าโอเคหมดนะครับสปอตเม็ดอาร์ค มีเห็นแบบชัดเจนนะน็อตฝาโปร่งท้ายพวกรูกลมนะครับตรงนี้ก็ตอกโลโก้ Mazda ด้วยนะครับรูกลมด้านหน้าเนี่ยให้พี่ดูเลย ยางซีลนะครับ สปอร์ตเมอาร์ตรงนี้2 2 2นะครับรูกลมด้านหน้ากลมต้องกลมนะไม่ใช่มาแล้วบิดเบี้ยวเป็นวงรีอันนี้ผิดปกตินะครับ พยายามดูเปรียบเทียบรุ่นกันเอาเนาะนี่โครงสร้างทุกจุดเดิมแท้หมดนะครับถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะมาดูรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนพาพี่ๆดูรถเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถกระบะรถตู้รถเก๋งนะครับอยากจะได้รถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้เลยสำหรับ Mazda ก็รายละเอียดตัวรถก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะดูตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักแชทนะครับหรือโทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0840560534 นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Line แอดนะครับ @977dlayz นะครับผมเซลเบียร์ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกคน เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้ามีตรงจุดไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก่อนจากไปนะครับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับวันนี้ผมเซลเบียร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ